ปู่ทวดเมฆพัตรอันนี้เป็นยอดนิยมของปู่ทวดอยู่แล้วเนื้อเมฆพัตรอะแพงก็จะมีพิมพ์เตารีดใหญ่
อืม
อันนั้นก็หลายหลายหมื่น
ใช่
ถึงเป็นแสนเอาส่วนอันนี้ก็เป็นพิมพ์นะเตารีดเล็ก โหปู่ทวดเมฆพัตรนี่หายากกว่า หายากกว่าทองผสม แล้วเมฆพัตรแท้ๆนี่หยิบมานี่ ส่องปุ๊บนี่ศูนย์ห้านี่จบเลย นะฮะอ่ะนี่ สังกระจาย เนื้อประมาณนี้แบบไหนก็เนื้อประมาณนี้ก็แบบพ่อเงินบางคานนั่นแหละครับ
สวัสดีครับพี่ธนัท
ปู่ทวดเมฆพัตร เอาว่าในสมัยก่อนเนี่ยปู่ทวดที่นิยม ตามที่เขาเล่นพุทธคุณและความหายากนะเขารู้ว่าแท้ทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่แพงนิยมคืออะไรเมฆพัตร เมฆพัตรนี่จะลงหนังสือเลย นี่แล้วเมฆพัตรหลวงปู่ทวดอ่ะ นะฮะ
โอ้หายาก
ทองผสมอ่ะ ผสมง่ายแต่ผสมเมฆพัตรยาก ปู่ทวดเมฆพัตรเซียนพระนักสะสมพระในตำนาน ต้องรู้จักทุกคนแต่ไม่มีให้เห็นในวงการพระเครื่อง เพราะทำน้อย ศูนย์ห้า อันนี้ต้องถ้าถามอันนี้ต้องเป็นปั๊มซ้ำกลางเหรอ เมฆพัตรแท้ๆได้หยิบมามันไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ
ใช่พี่
มันแท้ตาเปล่า
ดูง่ายเลย
หยิบมานี่คือแท้ตาเปล่าครับ ผมผมไม่รู้เพื่อนๆจะรู้ราคาค่านิยมกันหรือเปล่า ศูนย์ห้าเมฆพัตร หลักแสน หลักแสนมานานแล้ว แท้ๆนะทะลุแสนถ้าเซียนพระนักสะสมพระในตำนานต้องรู้ เจอทองเหลืองร้อยองค์เนี่ยยังไม่เจอเมฆพัตรองค์หนึ่งเลยครับ แล้วเมฆพัตรเป็นพระที่ทำเกไม่เหมือน เนี่ยหยิบมาแท้ตาเปล่าเลยครับ ต้องบอกว่าถ้าคุณแขวนไปในคนที่เล่นปู่ทวดสายใต้เนี่ยมีเมฆพัตรเนี่ยเขาตื่นเต้นกว่าทองผสมแน่นอน
ใช่
โอ้โหครับนี่ตรงตรงวัดวัดช้างให้ อันนี้เขาเรียกว่ายอดนิยมของสายปู่ทวดเขาละ แท้ตาเปล่าครับวันนี้ เวลาถือเข้าในสายเนี่ยสามารถโชว์ได้ที่คนอื่นหามาเหมือนเราไม่ได้ ต้องยอมสู่ฮกให้เราเพราะเรามีของหายากคือแบบนี้ ตัดตลับทองให้ท่านเลยนะครับผมบอกเลย